เละไปนิดหนึ่งนะ มันมีน้ำมันเปล่าไม่มี มี มีใส่ลงไปเลย ป๊าป๊าชี เลย ป๊า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพราวมาทำอะไรคะ
มาทำไข่ครกค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีไข่นกกระทา มีเตา มีซอส มีน้ำมัน
โอเคค่ะ อุปกรณ์มีเท่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
อันนี้
อันดับแรกนะคะ
เรา
เราต้อง
ใส่น้ำมันลงไป
ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าใส่น้ำมันลงลงไปทีหลังอะค่ะ
ต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ อันนี
ใช่ค่ะ ถ้าถ้าใส่น้ำน้ำมันลงไปทีหลังก็มันมันมันจะโดนนะมันมันจะโดนไข่นกกระทาค่ะ
้ ใส่น้ำมันนะคะให้ครบทุกหลุมนะคะ
มันมันจะโดนไข่นกกระทาค่ะ
เราหยอดน้ำมันลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอเตาร้อนนะคะ และเดี๋ยวจะให้พี่แพรวน้องพราวหยอดไข่นกกระทาลงไปในเตานะคะ
ใช่ค่ะ
แม่ก็ตอกไข่ใส่
ให้พี่แพรน้องค่ะ
ให้พี่แพรวน้องพราวนะคะ มีเปลือกนิดนึง เอาช้อนเขี่ยออกนะคะ นี่ค่ะ ตอกให้พี่แพรวน้องพราวนะคะ อ้าว พี่แพรวน้องพราว
ต่อของน้องบ้างค่ะ
นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ เอา
เนี่ย
ลุกขึ้นมาเลยค่ะ
น้องอยากเอา
ค่อยๆเทลงไปนะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องโดน อันนี้มันของน้องใช่เหรอ
นี่ค่ะ
ขอดูก่อนได้ไหมแล้วมันกระเด็น
อ่า
กัน
เก่งมากค่ะ ยังไม่เสร็จดีเลยเอาออก
มีเปลือกนิดหน่อย นี่อันนี้ก็ใกล้จะตกแล้วนะสองอันอันนี้ค่ะ
อ่าค่ะ พี่แพรว
ค่อยเทนะ ได้
อ่า
ว้าว สวยอ่ะ สวยอ่ะถ้าถ้าทำมันเพิ่งเพิ่งตอกออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะมันอันนี้น้องเอามานอนนะคะอันนี้ใกล้ตกแม่ค่ะนี่พองอะค่ะแม่
อ้าวน้อง
แม่ค่ะนี่พองมาก
ใกล้สุกแล้วไงคะ
ยังอันนี้ยังไม่ค่อยอันนี้ไข่ยังไม่ค่อยสุกเลย
เทเลยค่ะลอง
ไข่เละเหรอคะแม่
ลองไหนวะ
ไข่เละเหรอ ไข่เละเหรอนะ
นิดนึงนิดนึง
ไข่เละเหรอ ของงานยอดเลยพี่
หยอดเลยค่ะ โอ
ว้าว้ เทให้หมดสิพี่เทหมดแล้ว
เอาน้องเอาไปค่ะ
นี่ว่าว่า ถ้า
เอาเอาของมาของพี่
ถ้าถ้ายังไม่เสร็จ ถ้ายังไม่เสร็จ ถ้ายังไม่ตกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มีเปลือกค่ะแม่
ไหนคะ
มีเปลือกอยู่ตรงนี้
ไม่มีค่ะไม่ใช่ค่ะ อ้าวพี่
แม่ค่ะน้องไม่ได้เอาใจค่ะ
ทำไมล่ะป๊า
มันจะไหม้แล้วป้ารีบเถอะ
อ้าว หย่อนเลยค่ะ
รีบเถอะป้า
เยี่ยม
อันนี้จะสุกแล้วนะคะเราก็เอาออกมาได้เลยค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันใหญ่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เราหยอดไปก่อนอันแรกนะคะเนี่ยค่ะ
มันก็ใหญ่ค่ะ
สุกแล้วค่ะ
โอ้ใหญ่มากไข่แดงก็ใหญ่
เอาออกมาได้เลยค่ะ
ไข่แดงก็ใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะอันอื่นยังอันนี้ก็ใกล้สุกอันนี้ก็ใกล้สุกแล้วค่ะ
อันนี้แต่เทหมดแล้วต่อไข่ที่หน่อยมากค่ะ
อันนี้สุกแล้วค่ะ ค่ะ
ต่อไข่ให้ต่อมายังไม่ตกค่ะ ต้องรออีกค่ะ
ต้องรออีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันอื่นยังไม่ตก
อ่าค่ะน้องค่ะ
อันอื่นตกแล้วค่ะ อันอื่นตกหมดเลยค่ะ
อ่าค่ะ
อันอื่นตกหมดเลยนะคะ
อันที่มีน้ำมันค่ะลูกอันเอาเข้าไปที่อันที่มีน้ำมัน
อันนี้ไม่ถ้าไม่มีอ่ะ
เก่งมากค่ะ
โอ๊ยน้ำมันกระเด็นไหม กระเด็นที่ เล่นเหรอกระเด็นมาก
อ่ะ
แม่ค่ะน้องให้เอง
นั่นแหละ
เอาให้หน่อย อันไหนอะแม่น้องอยากทำ แม่ค่ะแม่
มีเปลือกของน้องมีเปลือกอ๋อไม่มีเปลือกน้องใส่เลยค่ะ
ปลาเละไปนิดหนึ่งนะ มันมีน้ำมันเปล่าไม่มี มี มีใส่ลงไปเลย ปลาปลาชี เลย ปลา ตีไข่ให้หน่อย ตีไข่ให้หน่อยปลา
ถูกต้องค่ะโอ้เก่งมากเอาไปวางในจานเลยค่ะ อ่า เก่งมากค่ะ
ไข่แดงหยิบมาค่ะแม่
น้องตักเลยนะคะ
นี่ค่ะของของพี่ทำเองเลยค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะ
ของของของพี่เอาเองเลยค่ะ
เดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งค่ะยังไม่สุกค่ะ
ยังไม่สุกค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะโอ้ ไข่ใกล้สุกหมดแล้วนะคะ พี่แพรวน้องพราวทำไปได้หลายอันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เอาเลยค่ะอันไหนสุกแล้วคะ
อันนี้ค่ะ
เอาเลยค่ะลองดูลองดู
อันนี้สุกค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้สุกค่ะเอาน้องเอาไปวางเลยค่ะเก่งมากค่ะ
อ่า ปึ๊บ
พี่แพรวน้องพราวสนุกไหมคะลูก
สนุกค่ะ
อันนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
อย่าควักทางนี้ค่ะควัก
ไข่ครกค่ะ
แซะข้างๆข้างๆ
อันนี้ น้องไข่แดงน้องยังไม่ถูกเลย
อ่าน้องตักหลายอันแล้วนะคะ ใกล้หมดแล้วค่ะ อันนี้สุกแล้วค่ะอันนี้สุกแล้วค่ะ
นี่ค่ะขาวมากเลยค่ะ
แล้วเอาไปได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ยนี่พองมาก
พองมากเลยใช่ไหมคะใกล้สุกแล้วค่ะก็เลยพองนะคะ
มันมันมันเห็นเห็น มันมันมันเห็นมันมันเห็นสีสีแดง ค่ะ
อ่าค่อยๆตักไปค่ะน้องยังไม่สุกค่ะพี่อันนั้นยังไม่สุกค่ะยังค่ะยังค่ะ
ยัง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 ไหนยัง
อ่าอันนี้ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วนะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้ไม่อะ ไม่ไม่
ไม่ไหม้ค่ะไม่ไหม้ค่ะเกรียมเกรียม
นี่ค่ะไม่นิดหน่อย
ไม่ไหม้ค่ะ
ไงอันสุก
ยังค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
แม่ค่ะไข่แดงน้องยังไม่ตกเลยนะคะ ไข่แดงน้องสุกเลย ไข่แดงน้องไข่แดงน้องเลย
เหลืออีกสามอันค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ดูนะ ไปเลยค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะเหลืออีกสามอันก็จะเสร็จแล้วค่ะหิวแล้วใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
โอ้ได้
พี่แพรวน้องพาวทำได้กี่อันแล้วคะ
เออ ไม่รู้ค่ะ
คนละหลายอันมากเลยใช่ไหมคะ
แต่แค่ตามอันก็จะก็ก็จะตกแล้วนะคะ
เหลืออีกสามอันก็จะเสร็จแล้วค่ะ
ได้ค่ะ หิวมาก
หิวมากเหรอคะ
สุกยังเหรอคะ อันนี้สีขาวแล้วอะค่ะ สีขาวยังไม่ตก
อ่าสองอันนี้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้นะคะ
ไปหมดแล้วนะค่ะ
ตักเลยค่ะ
เหลืออันสุดท้ายแล้วค่ะ
เหลืออันสุดท้ายค่ะ เอาน้องวางเก่งด้วยนะคะรอก่อนค่ะ
ของ ของน้องค่ะ อันนี้มันของน้อง
โอเคค่ะ
นี่ค่ะ หอมมาก
อืมหอมมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวใกล้จะได้กินแล้วค่ะ อันไหนเบี้ยวคะ
อันนี้ค่ะอันนี้ก็เบี้ยว
ไม่เบี้ยวค่ะ เราแค่วางผิดเฉยๆค่ะ วางไว้แบบนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวไข่แดงแตกนะคะ
เขาวางไว้อย่างนั้นอันนี้ตกแหละ ไข่ไข่แดงนี้ยังไม่ตกเลยหรอ
ยังค่ะ อันนี้ตอกเพิ่มไปหนึ่งอันนะคะ พี่แพรวน้องพาวแย่งกันนะคะ ใกล้แล้วค่ะ เลยค่ะชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ จัดการปิดสวิตช์ค่ะ เย้ ได้เวลากินแล้วค่ะ
ใช่ค่ะมาจริงๆ
หยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มจิ้มไว้ให้ก่อนจิ้มไว้ให้ก่อน
ซีอิ๊วให้นะคะ
มาจริง
จิ้มไว้ให้ก่อน
มาจริง
อืม หยอดซีอิ๊วหน่อยนึงนะคะ อืม โอเคค่ะ ไหนลองดูสิคะ
จิ้มไข่แดง
ร้อนหรือเปล่าคะ เอามือแตะก่อน ร้อนหรือเปล่า เอามือแตะไข่ก่อนค่ะ
ไม่ร้อนแล้วค่ะ
ไม่ร้อนแล้วนะคะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ ไข่แดง
เป็นไงคะรสชาติ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินอะไรอยู่คะ ไข่ครกค่ะ
อ๋อ มันเกิดเองเรา ทำเองกินเอง
ทำเองกินเองใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ทำเองกินเองค่ะ อันนี้พี่แพรวน้องพาวทำไข่ครกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บายบายอย่า
อย่ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพราวด้วยนะคะ บ๊ายบาย